เรียกได้ว่าเป็นแก๊งเพื่อนสาวที่น่าชื่นชมจริงๆสำหรับนิชาณัฐนิชา มุกวรณิตและแอปเปิลลาภิสรา เพราะถึงแม้เพื่อนซี้อย่างนิชาจะเจอเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวัง แต่ก็ไม่เคยมีคำพูดใดๆที่ออกมาจากปากเธอในเชิงตำหนิ หรือทำให้ฝ่ายชายเสียหายเลยแถมยังพูดถึงแต่สิ่งดีๆจนหลายคนอดชื่นชม ในความเป็นผู้หญิงคิดบวกไม่ได้ ล่าสุดสาวแอปเปิลลาภิสราก็ได้ออกมาเปิดใจ ถึงเพื่อนสนิทอย่างนิชาด้วยหลังเพิ่งมีโอกาสสวยสง่าบนพรมแดงเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานปี 2025 มาหมาดๆนอกจากนี้แอปเปิลยังถูกถามถึงประเด็นที่หลายคนจับตามองเพราะเธอ และพระเอกหนุ่มโตโน่ภาคินต่างก็เป็นผลผลิตจากเวทีเดอะสตาร์เหมือนกันแล้วแบบนี้จะมีโอกาสได้เจอกันหรือร่วมงานกันได้อีกหรือไม่ซึ่งคำตอบของสาวแอปเปิลนั้น ก็แสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่น่าประทับใจสุดๆ แอปนามสกุลเหมือนพี่ผู้ชายเดอะสตาร์เหมือนกัน คนก็จะมองว่าแล้วมันจะเจอกันได้หรือเปล่า แอปเปิลตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า จริงๆแอปก็เจอได้หมดนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเขาเนาะบางทีคนเรามันก็มีความผิดพลาดอะไรกันได้คำตอบนี้ของแอปเปิลทำเอาแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันอย่างมากมาย เพราะถึงแม้จะเป็นเพื่อนสนิทของนิชา แต่เธอก็รู้จักแยกแยะไม่ซ้ำเติมฝ่ายชาย และมองว่าทุกคนสามารถทำผิดพลาดกันได้เป็นมุมมองที่เปิดกว้างและเข้าใจโลกสุดๆ สรุปแล้วการเจอหรือการร่วมงานกันในอนาคตของแอปเปิลและโตโน่นั้นไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนค่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายด้วยนะคะ เชื่อว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นบทเรียนสำคัญให้กับฝ่ายชายได้เรียนรู้และเติบโตต่อไป หลังจากนี้ก็ขอให้ move on และโฟกัสกับความสำเร็จ และความสุขที่รออยู่ข้างหน้าดีกว่าค่ะ